มาที่เรื่องของเบนซ์ข้าวขวัญกันบ้างดีกว่านะฮะกลับมาวงการลูกทุ่งอีกรอบหนึ่ง
งานนี้บอกเลยว่าคนโฟกัสการแต่งตัว
เออนะฮะสไตล์การแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นไงพี่แต่ปรากฏว่าความโดดเด่นนี้เป็นการล่อดราม่าเข้ามาถูกคอมเมนต์แรงมีการ direct message ดี เอ็ม มาคุกคามอีกต่างหากนะพี่นะเรื่องนี้ว่าอย่างไงเจอเจ้าตัวมาถามซะหน่อยครับ
เชิญครับ
มันมีช่วงหนึ่งที่เราโดนแบบคุกคามบ่อยๆ ในในเรื่องใน way ที่แบบการพูดบั่นทอนในเรื่องการแต่งตัวของเรา จริงๆ หนูอยากให้มองทุกอย่างเป็นศิลปะอะค่ะ แล้วก็มองว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นแล้วคุณจะไปตัดสินคนอื่นได้ว่าเขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาใส่เลือกใส่อย่างหนูอะหนูเลือกใส่สั้น เลือกใส่อะไรเล็กๆ เพราะหนูเป็นคนตัวเล็กมาก หนูก็รู้สึกว่าหนูใส่สิ่งนี้แล้วสรีระหนูสวยหนูชอบ หนูชอบที่ตัวเองจะสวย ชอบที่ตัวเองจะแบบมั่นใจในแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็แค่รู้สึกว่าอย่าไปลบล้างความมั่นใจของใครคนใดคนหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองแบบไม่ไม่แบบไม่ยินดีหรือว่าไม่ได้แบบโอเคกับสิ่งนั้นด้วยค่ะ
พี่อามถ้าพี่มีหน้าตาและสรีระเหมือนน้องเบนนะ
ครับ
น่าจะเห็นพี่อีกลุคหนึ่งนะ ชอบอะไรที่เป็นความสุขแล้วก็สร้างที่ผลงานทำไปเถอะค่ะ
<laughs> การแต่งตัวมันทำให้เรามีความมั่นใจอะเนาะ
อืม
ซึ่งพอเรามั่นใจแน่นอนเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะทำอะไรบนโลกนี้มันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะพี่
ถูกต้องแล้วค่ะและสำคัญสิ่งที่ชอบถ้าเกิดว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เราเลี้ยงครอบครัวได้ทำไปเถอะค่ะ